สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะก้มยนกับยูฟ่า98เนาะเพื่อนเนาะกับเกมตลาดน้ำดีกว่าเพื่อนหาซื้ออะไรกินดีกว่า <laughs> มาดูที่ 1,500 กันเลยมา step แรกนะครับเนาะก็ซื้อ future ไปเลยนะครับเนาะซื้อ future อันนี้คือไม่มีกังหงกังหันอะไรแล้วเพื่อนมันไม่เหมือนกับเกมพวกคีโอพัตตาพวกอะไรเนาะอันนี้ก็ซื้อแล้วลุ้นยาวเลยเพื่อน เอ้า4ตัวเพื่อน12 free spin จัดไป โอ้โหก็นานแล้วไม่ได้มาอีกสักทีนะครับแล้วก็มาหาพายเรือพายอะไรเล่นเพื่อนพอเย็นๆช่วงนี้อากาศมันร้อนเพื่อน พอร้อนๆหน่อยโดดลงน้ำเลย <laughs> นอกเกมนอกเกมแล้วเอาสวยครับ อันนี้มันก็มีข้อดีของมันนะครับถึงมันไม่มีใบพัดมันมีตัวคูณตีขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เอาถึงมันไม่มีตัวคูณมาตั้งแต่เดิมแต่มันก็มีตัวคูณไปแบบอนาคตเนาะ <laughs> เอาสวยดิวายมาแถว3เยี่ยมมา60สวยครับวาย2แถวแล้ว เต็มเต็มว่ะดอกนี้เอา200กว่าเลยเยี่ยมโอ้โห84ยาวเลยเนี่ยเพื่อนถ้าเกิดเกมนี้มันดีตรงตัวคูณมันขึ้นนะถ้าเกิดมันขึ้นเร็วนะเปอร์เซ็นต์ได้สูงมากเลย เท่าไหร่วะเนี่ย big win big win เอ้า mega win mega win มาแล้วอ่ะเพื่อนจัดไปครับ super mega win ที่ 1,000 เอาเหลืออยู่500 500ได้ทุนคืนเพื่อน เอาเหลืออยู่9รอบมามันจะได้ไหม เรียบร้อย ยาวเลย เรียบร้อยยาวเลย โอ้โหไม่น่าชมเลย เรียบร้อยเจ๊งเจ๊งครับเจ๊ง โอ้โหยังมาอยู่โอ้โหมาก็มาเบาเกิน ถ้าไม่ต่อนี่เราเรียบร้อยเลยนะเพื่อนนะมาครั้งสุดท้ายไม่ต่อเรียบร้อยเลยสวยครับไปต่อไปต่อไปเอ้ามาดิมาแล้วมาแล้วสวยงาม700กว่าแล้วสบายตัวรอดตัวไปเพื่อนเอ้ย รอดตัวไปคิดว่าโดนแล้ว อ่ะ mega win 966น้องเพื่อนเนาะเอ้ากำไรอยู่หน่อยนึงนะกำไรอยู่ประมาณ600เนาะกำไร600เมื่อกี้เราซื้อไปที่ 1,500เนาะเอาซื้อไปอีก 1,500 เอาไปใหม่เอาไปใหม่ เมื่อกี้4ตัวลุ้นดูหน่อยมันจะมากี่ตัวช็อตนี้ ช็อตแรกกำไรมา600ลองดูช็อตนี้เพื่อนมันจะขาดทุน600หรือมันจะไปต่อ <laughs> เอ้ยน่าจะ4ตัวเหมือนเดิมเลยเพื่อนเอ้ยแถวสุดท้ายแล้ว มาบเขาให้4ตัวเหมือนเดิม12 free spin เหมือนเดิมมาลุ้นกันใหม่เหมือนเดิม <laughs> หรือจะบวกเหมือนเดิมไหมเอาลองดูนี่ท้ายเกมมันจะบวกเหมือนเดิมไหม โอ้โหเปิดแรกเปิด2ไม่ค่อย work เลยเพื่อนเอาวายสวย โอ้มันน่าจะมาอยู่คูณสูงนะตัวเมื่อกี้เนาะ ไป48สวยครับมาดิวาย แบบนี้เหมือนจะมาจุดเดิม3ครั้งนะเพื่อนเนาะน่าจะใช่เนาะนี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไงครับมาแล้วสวยเลย สวยเลยสวยเลยมาดิมาดิครับ เกือบแล้วเพื่อน ได้มา400เกือบตรงไหนวะ <laughs> เหลืออยู่1,000 กว่าเลยจะเท่าทุน เอาโดนอยู่เพื่อน เหนื่อยบาทเดียว <laughs> เบาเกินวะ270สวยครับวายมา วายมามะนาวไม่แตกครับแต่ตัวภาษาอะไรแตกไม่รู้นี่ไงไม่น่ารอดสวยครับดอกนี้3,000 กว่าเลยว่ามาดิมาดิโอ้โหเน้นๆว่าดอกนี้สบายตัวอีกแล้วเพื่อน ช็อตนี้กำไรเยอะกว่าเดิม รอบที่แล้วได้มา600นะครับน้องเพื่อนเนาะ รอบนี้ก็ได้มาดูดีหน่อย มาดิ เอายังมาอยู่ยังมาอยู่ ยังมาอยู่ <laughs> ยังมาอยู่ยังหลอนมาอยู่เรื่อยๆเพื่อน นานๆมาเยือนมันดีนะเพื่อนเนาะมันเหมือนกับมันลืมเราไปแล้วอะ เมื่อก่อนผมเล่นแต่เกมวัวนะเล่นแต่เกมวัวอยู่งั้นไปมาไม่แตกเพื่อน <laughs> ต้องเปลี่ยนไปเล่นเกมนี้บ้างเอา เพื่อนก็ทุนที่ 3,000 นะครับมาอยู่ที่ 6,000 แล้วพอเลยเพื่อนเอ้ยกำไร 1,000 เอ้ยกำไร 3,000 เนาะพออยู่ได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ